สัปดาห์นี้นะ คุณครูไก่พานักเรียนมาเที่ยวบ้านคุณครูไก่เลยนะ เห็นหรือยังบ้านครูไก่ สวยไหมคะ เอ่อ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูสมาชิกในบ้าน ไปกันเลย เรามาเรียนรู้คำศัพท์สมาชิกในครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนชาย ใช้คำว่า son son ถ้าเป็นนักเรียนหญิง ใช้คำว่า daughter daughter นักเรียนมีคุณพ่อ father father นักเรียนมีคุณแม่ mother mother นักเรียนมีพี่ชาย brother brother นักเรียนมีน้องสาว sister sister นักเรียนมีคุณปู่หรือคุณตา grandfather grandfather นักเรียนมีคุณย่าหรือคุณยาย grandmother grandmother นี่ไงสมาชิกในบ้านของคุณครูไก่ สิ่งที่จำเป็นต่อบุคคลในครอบครัวนะคะ มีอะไรบ้าง ต้องมีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย เครื่องอำนวยความสะดวก ยารักษาโรค และที่สำคัญที่สุดคือ ความรักและความอบอุ่น ความสัมพันธ์ในครอบครัวล่ะคะ อ่ะ มีตัวนักเรียนเอง และก็นักเรียนก็ต้องมีพี่ชาย น้องชาย พี่สาว น้องสาว คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และหน้าที่ของครอบครัวล่ะคะ ถ้าเป็นคุณพ่อก็จะต้องออกทำงานนอกบ้าน เพื่อหาเลี้ยงคนในครอบครัว คุณแม่ล่ะ คุณแม่อาจจะเป็นแม่บ้านนะคะ แต่คุณแม่บางคนก็ช่วยคุณพ่อออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนกัน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เลี้ยงหลานที่บ้าน และตัวเราล่ะ เอ๊ะ จะช่วยครอบครัวยังไงนะ ก็คือต้องช่วยเหลือแบ่งปัน พูดจาไพเราะต่อทุกคนในครอบครัว เอ๊ะ และเราจะมีส่วนร่วมยังไงนะในครอบครัว อ๋อ ใช่ เราจะช่วยคนอื่นได้ในครอบครัว เช่น ช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า พับผ้า ล้างจาน หรือว่าเลี้ยงน้องก็ได้นะคะ ต่อไปครูไก่ก็จะมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ เราไปฟังกันเลย
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
นักเรียนเป็นสมาชิกที่ดีในบ้าน ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงาน ครูไก่ขอฝากนักเรียนให้ช่วยคุณพ่อคุณแม่เป็นประจำนะคะ ขอฝากการบ้านผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอที่ลูกของคุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลืองานบ้าน ส่งคุณครูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นักเรียน เราจะมาพบกันสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย